สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ N.K.N เหมือนเดิมนะครับ ก็จะหลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ ก็วันนี้ก็จะ มาแล้วเรียกเรียกว่า แนะนำการประกอบเครื่องแล้วก็จุดที่ควรจะดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่ไม่เคยประกอบนะครับ คิดว่า อยากจะลองทำหรือ อยากจะรู้ว่าเออถ้าเราจะประกอบในในแบบว่าเสื้อฝาแต่งหรือข้อเหวี่ยงเราใส่สลักเนี้ย เราต้องเช็คจุดไหนบ้าง จุดไหนที่มันแบบว่าจะจะต้องดูว่ามันติดหรือมันจะชนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มามาดูกันเลยดีกว่าว่า ผมมีทริคเล็กแบบว่าเอาบอกว่าเออจุดนี้มันอาจจะติดนะ ก็อย่างที่ผมหมุนเนี่ย เอาก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อฝาเสื้อลูก สี่สิบแปด นะครับ ของ ที ดับเบิลยู เอช ก็ ลูกลูก ที ดับเบิลยู เอช มันจะ กระโปรง กระโปรงลูกสูบเนี่ยมันจะยาวทำให้แบบเราใส่ใส่สลัก ไปแล้วอ่ะบางทีมันอาจจะ ลูกมันอาจจะชนแข้ง หรือไม่ก็ ติดแข้งครับ ติดติดแข้งก็คือว่าเนี่ยลงไม่ได้เงี้ย อ่ามันขึ้นก็ขึ้นได้ครับ ลูกสูบก็ขึ้นสุด อ่านี่นะครับ อ่าลูกสูบขึ้นสุด ก็มันจะติดแค่กระโปรง กระโปรง กระโปรงเสื้อก็คือเนี่ยลูกเอ้ยกระโปรงลูกเนี่ย ติดกับแข้ง ก็คือง่ายๆนะครับ วิธีแก้ก็คือเอาไปกลึงก็ได้ เอาไปปาดอ่ะ หรือไม่ก็ หินเจียเนี่ย ขีดให้มันตรง พยายามให้มันตรงนะครับ ถ้ามันเบี้ยวมันก็อาจจะไม่ค่อยดีอะไร พยายามถ้าจะเอาหินเจียแต่งก็ต้องแต่งให้มันตรงตรงประมาณเนี่ย กระโปรงลูกสูบนะครับเนี่ย อ่ะสองฝั่งเลย แต่งสัก หน่อยนึงให้มันพ้นก็พอละไม่ให้หมุนกลับมาได้ อ่าแล้วก็ ทุกครั้งที่เราประกอบเครื่องนะครับ เราควรจะเช็คแบบนี้ มาเช็คก่อนว่า มันติดอะไรไหม มันต้องเจียอะไรไหมเพิ่มอะไรไหมแล้วก็ มามาดูช่อง port ก่อนที่เราจะประกอบแข้งนะครับ ประกอบแข้ง ข้อเหวี่ยงเข้าด้วยกันนะควรจะมาประกอบข้างหนึ่งก่อน แล้วก็เอาเสื้อมาสวมดูก่อน เพื่อมาเช็คระยะ ของข้อเหวี่ยงดูก่อน นะครับ ก็อย่าเพิ่งแบบไป รีบร้อน ใส่แข้งเลย แล้วก็เอาเสื้อวางเลย แล้วก็จะมา แต่งที่หลังเนี่ยมันจะลำบากหน่อย บางทีมันอาจจะ ขี้เกียจรื้อ ถ้าประกอบแล้วก็อาจจะขี้เกียจรื้อบางคน โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานครับ ก็ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ก็พยายามจะ หาอะไรมาทำบ่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้มัน ไม่ค่อยว่างครับ งานก็ ก็เยอะด้วย อ่าครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับคนที่ติดตามสำหรับคนที่ไม่เคยติดตามแล้ว เข้ามาดูก็ถ้ามันเป็น สาระที่ดีหรือก็เป็น มีความมีแบบ มีความแบบว่าเออการศึกษาแบบให้เพื่อนแบบได้ได้ศึกษาอะไรเงี้ย ถ้ามันมีแบบอะไรดีๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจอะไรให้ด้วย โอเคครับก็ ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ครับวันนี้ก็ทำคลิปมาสั้นๆก็เผื่อสำหรับคนที่มือใหม่นะครับแนะนำก็มือใหม่แบบ อาจจะอยากประกอบเครื่องเอง ไม่อยากไปเสียค่าแรงค่าอะไรเงี้ยก็ ก็ควรจะใส่ใจเรื่องนี้ครับแต่แต่อย่างอย่างว่าครับ ถ้าให้ช่างก็จะจบกว่าเพราะช่างเขา เขาแบบว่ามีความชำนาญในการทำนะครับแต่ถ้าอยากประกอบเองก็ไม่เป็นไรครับอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ไม่ผิดไม่เสียหายนะครับ โอเคครับก็ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็ แนะนำหรือ คอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ